นี่ก็เป็นร้านไก่นะคะ ขายไก่สด อ๋อในตลาดนัด โอ้วันนี้คนก็ ชุมแล้วนะคะ เริ่มมากันแล้วนะคะทยอยมากันเรื่อยๆเลยค่ะ มีตั้งหอยลาย ปลา บาไวมาส <laughs> จะมาจอยเดดี้กาปอ ดูดูนะ เหมือนปลา ปลาอะไรบ้านเราอ่ะ อ่าหอย พวกกุ้งปลากระพงตัวเล็กนะคะสำหรับ ทำ จานเดียวเนาะ อีโต้มีปลากระพง ทะเลก็มีนะคะ อย่างนี้เขาเป็นชิ้นๆนะคะสำหรับคนที่จะเลือก เอาไป ทำเอ่อ แกงนะคะ จะเลือกเป็นชิ้นก็ได้ หรือก็เป็นตัวก็ได้นะคะ กุ้ง ว้าว ปลา
Lapari.
ปลารีอืม โตตองอูดังทีนี้จะดูพามาดู ปลานะคะ ปลาในตลาด อืมตะละเปียปลาทิมแดงปลาอินทรีสดโอ้ตัวเล็กๆอร่อยเลยนี่ ปลาทู ปลาแดงปลาทูน่า ปลาทูกังปลาปลาหางเหลือง อ่า หลายๆอย่างเลย สนุกไหมคะวันนี้น่าจะพามาชมนี่เที่ยว ดูตลาด นัด อ่า ข้างหลังนี้ก็จะขายพวกปลานะคะ อ่าร้านนี้ละ จะมีปลาอะไรบ้างไปดูกัน นี่พวกกุ้งแล้วก็ปลาแบบทูน่า ปลาซาดีนนะตัวเล็กๆอ๋อ นี่เขาขายเป็นเป็นจานนะคะ จะเป็นจาน พวกปลาหมึก อ่าหอยลายก็มี ส่วนร้านนี้มีอะไรบ้างในหนูดู ร้านนี้จะมีพวกอะไรนี่ ปลากระบอกนะคะ เห็นไหม ปลากระบอก ปลาสาก มันมีแสง ปลาสากปลา กระตัก อร่อยนะปลากระตักเนี่ย ทำแกงเผ็ดอร่อยอร่อย อืมพวกกุ้ง โอ้ ปลาหมึก หมึกกระดองค่ะเห็นหรือเปล่า หมึกกระดอง มาแต่น้ำเปาะ หมึกกระดอง หมึก
Ya, abang dah, tengok.
ตอนนั้นเองอ่ะ Pegang lah boleh ah?
Ha?
Pegang boleh ah?
Boleh, boleh, boleh.
Nampak jaya. หมึกกระดองตัวโตเลยเบิ่มเลย อืม
Ini apa nama panggil?
ฮะ
Ini panggil apa?
อ๋อหมึกกระดอง
Berkedong.
อืม ปู เราจะมาดูร้านนี้อีกนะคะ นี่ตะวันตลาดนัด หลายอาทิตย์แล้วไม่ได้มาเดินตลาดนัดเนาะ อ๋อปลาก็แปลว่า นี่ ปลาซาดินตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ทูน่าทูน่าตัวเล็กเท่าทูน่าทูน่าตัวใหญ่แล้วก็ ปลาแจ็คเก็ตตัวนี้ก็เรียกปลาแจ็คเก็ตเนาะ ปลากระเบน พวกกุ้ง ปู ปลากุ้งนี่กุ้งกุ้ง กุ้งทะเลนะอร่อย แล้วก็กุ้งขาวแล้วก็ทะเลแล้วก็ปลาหมึกแล้วก็
Lala, lala.
กะล่ะ
Inilah makanlah.
อ่ากะล่ะ เป็นชนิดของ หอยหอย ก็หอย เหมือนคนที่คนญี่ปุ่นเขาทำซุปกันอ่ะ อืม ปลา โอเคค่ะอันนี้ละ พาพามันกันมาดูว่าปลาหอมปากหอมคอกันนะคะ ล้างปากล้างคอกันค่ะก็จะเหมือนเหมือนกันแต่ร้านนี้เป็นปูแบบ แดงๆหน่อยปูม้าเนาะ ปูม้า แล้วก็มีผัก อืม ผัก ร้านนี้จะอยู่ปลายสุดของตลาดนะคะจะเป็น ขายผักแบบ กองกองอ่ะ อ๋อกองกองแล้ว ขายถูกๆพริกพริก พริกแดง ค่ะ เอาแล้วก็มาถึงร้านนี้นะคะ ปลาร้านะคะ แต่ที่นี่เขาไม่เรียกปลาร้านะเขาเรียกอีกันปลากระสัม แต่ว่าวิธีทำมันจะเหมือนกับปลาร้านะคะ อืมแต่เขาจะไม่กินน้ำมันนะ บ้านเราอ่ะจะทำน้ำแต่ที่นี่เขากินตัวเขาไปทอดหรือว่า ไปทอดกันอ่า Ikan pekasam ค่ะ หอมเลย นี่ปลา <coughs> ปลาช่อนนะคะ พวกปลาแห้งปลาช่อนปลาช่อนแห้ง ปลาปลา ปลากายปลาช่อน ปลาดุกนะคะ นี่ก็เป็น ร้านที่ขายพวกเอ่อ บินเจ็ตนะ พวก หอมกระเทียมอะไรอย่างนั้นแหละ ร้านนี้ เครื่องแกง
Ada apa?
Kerisik kerisik นี่เอ่อเป็น
Hah?
อ่า เรียกอะไร kerisik เหรอ มะพร้าวมะพร้าวบดอืมมะพร้าวแห้งที่เขาไปบด
Hei, aku buat buat.
<laughs> เอ่อเครื่องแกงต่างๆนี่แกง rempah masak hitam อ่า rempah rempah masak hitam เป็นเครื่องแกง Rempah kari kari daging kari ayam cili kering นี่เขาบดเร็วแล้วนะเขาบดแล้วนะเอาไปทำอะไรก็ได้ พริกแห้ง อืม Rempah kari rempah kari ปลา ikan
Ni asam pedas.
Asam pedas pun ada. Hmm.
Hmm, asam pedas.
เจ้านี้อร่อยนะวันนั้นก่อนมาซื้อนะอร่อย
Aroi cincin.
Sedap atu beli.
Ah, betul, betul.
Beli kat Mak Ngah tu.
Ha, saya saya lah hak Mak Ngah tu hak saya punya lah.
Oh. Ini dia tak jual dah.
Lah ni dia tak beli hak Mak Ngah tu hak saya punya.
Hmm. Sedap kami beli tu.
Ha, kalau beli kat Mak Ngah tu saya punya lah. Tapi dia ni lah sikit dia jual minyak lah, saya tak tahu lah dia saya.
Hmm. Masak merah sedap.
Ha, dia macam asam merah pun ada.
Hmm, masak merah
Hmm.
pun ada, tom yam pun ada ni.
Ada ada.
ต้มยำมีนะที่นี่นะ
Hmm.
อ่า Pakcik ni ทำเองใช่ไหม
Hmm.
Buat sendiri ya pakcik?
Ya, dia buat saya jual.
Hmm.
Dia dia dia, dia orang buat lah.
Masak lemak pun ada. Ha, ร้านนี้นะคะถ้าใครมาเที่ยว
Ha, dia buat saya jual lah.
Pekan Jeniang นะ
Ha, pakai sini.
Orang dekat-dekat nak beli pe- kat Pekan Jeniang, uh, uh, Pekan Isnin นะ
Kan?
ไม่ beli rempah dia sedap.
Lagi sini.
โอเค เดี๋ยวมาดูร้าน ร้านนี้เป็นก็ปลาเหมือนกันนะ ข้างหลังตลาดนี้ ตลาดนัดนี่จะนัดวันจันทร์นี่นะ มันจะเป็นพวกปลา อู้เนื้อปลาเนี่ย ใหญ่มากเลยค่ะ อืม Pala nak tengok sikit boleh tak?
Ya.
Nak tengok pala dia. Shark นะ
Ha, siap.
Shark.
ปลาฉลามนะคะ อ๋อปลาฉลามนี่สิเนี่ย นี่เนื้อปลาฉลามนะ อ๋อ ตับเดียวก็มีปลาฉลามแล้วนี่ก็ปลาฉลาม ครีบปลาฉลามนะบดซุป บดซุป
You, you kan you.
ยูยูยูจับ ร้านนั้นจะพิเศษหน่อยนะคะมันมีปลาฉลามด้วยอ๋อ โอ้ ร้านนี้จะมีแบบ กองกองนะคะขายบอร่องไปเลยบอร่อง อ่าตับbanyakนะ อ่า ปลาปลาก็คล้ายๆกันแต่ว่าราคามันก็ต่อรองกันได้นะคะ
Baru dia, baru dia mana dia tambung lemak, baru dia mana mai tambung lemak.
อ่า โอเคค่ะ
Kuala Muda, Kuala Muda mai tambung lemak, Kuala Muda mai baru besar lemak tambung mai baru besar lemak tambung.
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันคลิปต่อไปนะคะว่าจะมีอะไรกันอีกนะคะ ช่วยเก็บกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับอีน่าด้วยค่ะแล้วทำบวชคลิปต่อๆไปนะคะ โอเคค่ะ kak ina go ค่ะบาย
Bye bye.
Assalamualaikum บายบาย